안녕 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับฝนนะคะในช่อง Jira Channel เย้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 
온 슈카이 다가온 슈카다 어머 온 슈카
นี้นะคะวันที่ทุกคนรอคอยรอคอย วิดีโอย้อมผมที่ทุกคนรอคอยกันนะคะสำหรับคนที่ติดตาม IG ฝนอยู่แล้วก็คือจะรู้ว่าฝนน่ะ เพิ่งได้ตัวสีย้อมผมมาจากมิสอองแซนนะคะ แบรนด์นี้นะคะได้ BLACKPINK
Come a little closer 'cause you look
เป็น brand ambassador นะคะทุกคนเฮ้ยก็ดูสิทุกคนจะดูจะดูจะดูเอาถือกล่องผิดด้าน มีความรกที่สุดเลยอะตื่นเต้นที่ฝนเลือกมาเป็นสี DustyAsh นะคะเป็นสีของนุ้งเจนนี่นี่เองนะคะหน้าตากล่องก็จะเป็นอะไรแบบนี้นะคะทุกคนผมขอบอกข่าวดีเลยนะคะสำหรับสาวก BLACKPINK ทุกคนที่อยากไปซื้อสีย้อมผมตามนะคะทุกคนไม่ต้อง pre-order มาจากเกาหลีแพงๆแล้วนะคะทุกคนตอนนี้นะคะมีขายที่ไทยแล้วนะคะไม่ต้องเสียเวลารอการ pre-order หลายๆวันนะคะแล้วก็ใจตุ้มๆต่อมๆรอของว่าเราจะได้ของหรือเปล่าของที่สั่งจะตามปกหรือเปล่าเตรียมกรีดได้เลยนะคะวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะคะมีขายที่ Lazada และ Watsons ออนไลน์แล้วนะคะทุกคนแล้วก็สำหรับคนที่อยากไปเลือกซื้อเองค่ะสามารถซื้อได้ที่ Watsons นะคะวันที่ 18 กุมภาพันธ์ค่ะทุกคนสีย้อมผมของฝนนะคะเป็นสี number 6A นะคะนี่หน้าตากล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังนะคะก็จะมีน้องเกี๊ยวอยู่ด้านหลังนะจ๊ะเป็นภาษาเกาหลีที่เราอ่านไม่ออกนะคะข้างกล่องนี้นะคะก็จะมีส่วนประกอบสำคัญแล้วก็วิธีใช้นะคะการบำรุงผมการย้อมสีผมนะเป็นภาษาไทยนะคะทุกคนไม่ต้องสุ่มแบบมั่วซั่วแล้วนะจ๊ะแล้วก็ฝั่งนี้นะคะเป็นสีผม before and after ให้นะคะทุกคนถ้าสมมุติว่าเราสีผมสีนี้นะคะย้อมมาก็จะได้สีน้ำตาลออกแบบหม่นหม่นอมม่วงม่วงนิดนึงนะคะถ้าสีเข้มประมาณนี้เป็นสีน้ำตาลเข้มเลยนะทุกคนย้อมออกมาก็จะได้มีความหม่นแบบนี้นะคะมันอยู่ในโทนแอชที่แบบหม่นหม่นหมดเลยนะคะมาดูข้างในนะคะทุกคนที่เขาให้มาเลย อ่ะพอเปิดฝากล่องมาแบบนี้นะคะก็จะมีชาร์ตสีทั้งหมด15สีเพราะว่าแบรนด์นี้นะคะมีสีให้ทุกคนเลือกทั้งหมด15สีนะคะพอเปิดกล่องออกมานะคะทุกคนที่มีมาให้เราก็คือเป็นถุงตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่น่าจะเป็นคู่มือนะคะใช่เป็นภาษาเกาหลีและภาษาอังกฤษนะคะทุกคนในถุงนี้นะคะที่ได้มาก็จะเป็น อะไรอ่ะ น่าจะเป็นที่คลุมไหล่หรือเปล่าอุ้ยคนนี่เขาแถมถุงมือมาด้วยมันเป็นถุงมือยางไม่ได้เป็นถุงมือแบบง้องแงงที่แบบใส่ไปแล้วเวลาย้อมอ่ะหลุด เปื้อนเลอะอันนี้เป็นถุงมือจริงจังตัวต่อมานะคะก็จะเป็นสีย้อมผมของเขานะคะที่มีในกล่องนะคะอันนี้หัวปั๊มนะคะสุดท้ายนะคะเป็นตัวนี้เลยเป็นตัวบำรุงนะคะสำหรับสาวๆที่เพิ่งฟอกผมเสร็จใหม่ๆนะคะฝนแนะนำว่าพักผมไปประมาณ 2-3 วันถ้าเกิดว่าใครไม่ซีเรียสนะคะก็พักไปเลยนะคะประมาณ1อาทิตย์นะทุกคนแล้วก็ค่อยมาย้อมผมคอนเซปต์เดิมนะคะย้อมผมแล้วไม่เสียนะคะฝนน่าจะไม่เลือกผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ผมเสียมาย้อมแน่นอนแบรนด์เคลมมาว่าย้อมแล้วผมไม่เสียแน่นอนนะคะเพราะว่ามีเปอร์ออกไซด์ที่ต่ำนะคะแล้วก็ปราศจากแอมโมเนียนะจ๊ะทุกคนจะมาเริ่มผสมกันเลยนะคะทุกคน ฝนจะผสม number one ตัวนี้นะคะไปในเบอร์2นะคะเทไปเลยจ้า ตัวนี้นะคะเป็นตัว developer ส่วน number one ตัวนี้นะคะเป็นสีย้อมผมนะคะก็ต่อมานะคะฝนจะผสมเบอร์3ตัวนี้นะคะเป็น oil บำรุงนะคะใน number 3ตัวนี้นะคะมี oil บำรุงทั้งหมด3ชนิดนะคะนี่ก็จะเป็นน้ำใสๆแบบนี้เลยนะทุกคนพอเสร็จแล้วนะคะฝนก็จะปิดฝาด้วยการเปลี่ยนเป็นฝาปั๊มอันนี้นะคะทุกคนเราจะไม่เขย่าขึ้นลงแบบนี้นะคะเราจะทำแค่ ประมาณ20นาทีนะคะ20นาที20อะไร10ครั้งนะคะไม่ใช่20นาทีนะทุกคน20ครั้งนะคะ Cream Challenge ใช่
Chilling like a villain,
จืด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  อ๋อสำหรับน้องๆที่ไม่แน่ใจว่าสีผม two-tone แบบนี้เราจะย้อมออกมาได้สีอะไรยังไงนะคะฝนแนะนำว่าให้ทดลองย้อมกับช่อผมเล็กๆตามวิดีโอนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะฝนจะใช้อุปกรณ์ที่เขาให้มานะคะก็ใส่ถุงมือลงโคนไว้ก่อนนะคะแล้วก็ค่อยลงส่วนที่เหลือนะคะเพราะว่าสีผมฝนสว่างมากๆนะคะ พอบีบนะคะก็จะได้ bubble ออกมาแบบนี้เลย ถามว่าตัวนี้มีกลิ่นฉุนไหมตั้งแต่ฝนเปิดผลิตภัณฑ์มาไม่ได้มีกลิ่นฉุนนะคะขั้นตอนนี้ก็คือสำหรับคนที่ฟอกโคนผมเหมือนฝนนะคะลงไปแค่ตรงโคนก่อนเลยนะคะขยำเล็กน้อยนะคะ BLACKPINK กำลังจะมี The Show นะคะทุกคนในสิ้นเดือนมกราคมนี้ไม่รู้ว่า Blink อะสมัครไปหรือยังสำหรับฝนสมัครไปแล้วจ้าก็คือวิดีโอนี้น่าจะออกในช่วงประมาณแบบกุมภาอะไรอย่างเงี้ยใครที่ดูคอนของ BLACKPINK ออนไลน์มาเม้าท์มอยกันหน่อยทุกคนคือตอนนี้ฝนก็มีความแบบตื่นเต้นมากรอคอยมากนะคะพอลงโคนผมเสร็จนะคะฝนจะมาลงส่วนที่เหลือเลยนะคะยังไงสีเราก็คือมันจะได้เป็น two-tone แต่แบบ two-tone ที่ไม่ต่างกันเยอะมากนะคะถามว่าต้องแบ่งผมอะไรไหมคะแบ่งเป็นสองฝั่งก็คือ ลงไปเลยป้าบเขาให้เพราะว่า ตัวนี้เป็นโฟมอะทุกคนเหมือนเราแบบสระผมเลยอะทุกคนมันง่ายมากเลยสำหรับเนื้อโฟมที่ได้นะคะค่อนข้างที่จะอยู่ในโทนที่สีน้ำเงินอะไรแบบนี้นะทุกคนฝนคิดว่ามันน่าจะในเรื่องของการหักล้างเม็ดสีส้มสีเหลืองนะคะในเส้นผมของเรานะสำหรับคนที่ไม่ฟอกผมเลยอะย้อมสีนี้อะ ฝนคิดว่าน่าจะได้ในโทนสีน้ำตาลเหมือนหน้ากล่องแต่สำหรับคนที่ฟอกผมน่าจะได้โทนสีน้ำเงินนะในความคิดนะจ๊ะ
Crown chili, get it free like Willie in the jeans like.
นี้ก็คือย้อมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะทุกคนถามว่านะตอนนี้มีอาการคันยุบยิบหรือว่าแสบหนังหัวไหมก็ไม่นะทุกคนไม่มีอาการอะไรเลย แล้วก็ กลิ่นไม่ฉุนไม่เหม็นแล้วก็ไม่แสบตา
So sweet, looking good enough to eat. Close with the kiss, so we
นี่คือสีผมที่ได้นะคะทุกคนสีที่ฝนได้เนี่ยมันก็จะมีความหม่นๆแล้วก็น้ำเงินนะคะ อันนี้นะคะคือสีผมที่ออกมาโดนแดดนะทุกคนก็คืออยู่ตรงกลางแจ้งหรือว่าโดนกระทบแสงแดดนะคะ สีผมของฝนก็จะเป็นสีเทาแบบ ฟ้าฟ้าเทาๆนิดนึงนะคะทุกคนแต่ว่าในกล้องอะฝนไม่แน่ใจว่าทำไมมันเป็นสีเทาจ๋านะแต่ความจริงอะมันมีความแบบฟ้าฟ้าเทาๆอยู่นะทุกคนอ๋อสำหรับผมหลังทำนะคะ ผมที่ได้เนี่ยไม่ได้มีความแห้งพังนะทุกคน ผมที่ได้ของฝนก็คือมันแบบเนี่ยเห็นไหมมันก็ยังมีความเงานะคะ แล้วก็ยังอยู่ในแบบ process ที่ปกติอยู่นะคะ ตรงโคนผมของฝนว่าก่อนหน้านี้สีผมของฝนนะมีความ two-tone หนักมาก สีที่ได้ก็คือเป็นสีที่โดนใจฝนนะคะ ถึงแม้ว่าสีไม่ตรงกับปกนะ เพราะว่าสีผมของฝนนะคะ เป็นสีที่ค่อนข้างสว่างมากๆนะคะ แล้วก็ด้วยความที่หน้ากล่องนะคะเป็นสีน้ำตาลหม่นๆพวกความสีหม่นสี ash อะไรพวกนี้นะคะ มันก็จะมีความแบบแม่สีม่วงสีน้ำเงินผสมอยู่แล้วนะคะ ในความคิดฝนนะมันน่าจะช่วยในเรื่องของการหักล้างเม็ดสีเหลืองนะคะ ในเส้นผมเรานะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยสำหรับฝนนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากย้อมได้สีนี้เลย เป็นสีน้ำตาลแบบหม่นๆอะไรแบบนี้นะคะ ฝนคิดว่าถ้าเกิดว่าผมที่ฟอกแล้วนะคะ หรือว่าแบบคนที่ย้อมสีแบบสีโทนสว่างแล้วผมได้สีอะไรประมาณนี้นะคะ ย้อมออกมาน่าจะได้สีน้ำตาลหม่นแบบหม่นแบบสวยๆเลยนะคะ ว่าไม่เขียวนะทุกคน แล้วก็สำหรับคนที่ผมสว่างเหมือนฝนแบบนี้นะคะ ย้อมมาก็จะได้สีเงินหม่นๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สรุปนะคะว่าฝนใช้ไปประมาณ 2 ขวดนี้เลยนะคะสำหรับคนที่ผมปะบ่าอะไรพวกนี้ก็คือซื้อไปแค่กล่องเดียวก็พอนะทุกคนยังไงก็คือเหลือเฟือแน่นอนนะคะ เห็นว่าส่วนผสมที่เขาให้มาเป็นน้ำแบบนิดๆหน่อยๆนะทุกคนคือผสมไปแล้วนะคะ น้ำอยู่ประมาณแค่นี้เองฝนคิดว่าเอ๊ะ2กล่องจะพอไหมสำหรับผมฝนนะ แต่แบบเกินคาดนะทุกคนสำหรับ2กล่องของฝนเนี่ยก็คือมีความเหลือนะคะสำหรับคนที่อยากไปเลือกซื้อด้วยตัวเองจริงๆเนี่ยสามารถไปซื้อได้ที่ร้าน Watsons นะคะฝนไม่แน่ใจว่ามีทุกสาขาหรือเปล่านะคะ ยังไงก็ลองไปดูได้นะคะทุกคนสำหรับใครนะคะสนใจที่จะสั่งซื้อนะคะฝนจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะคะ บางคลิปบอกฝนลืมทิ้งลิงก์การสั่งซื้อนะคะคลิปนี้จะไม่ลืมนะทุกคนยังไงก็ไปคลิกดูสีผมได้เลยนะจ๊ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ฝนด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย